สวัสดีครับ ชาว SHW ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงประวัติศาสตร์ของโลกกีฬา ที่ไม่เคยมีใครเล่าได้ลึกเท่านี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนักกีฬาคนหนึ่งที่ชื่อของเขา สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่น และตำนานที่แท้จริง คุณเคยได้ยินชื่อวลาดิเมียร์ คลิทช์โก้ไหมครับ ชายผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงนักชกจอมตอด แต่กลับพลิกโฉมตัวเองจนกลายเป็นตำนานไร้พ่าย ที่น่าจดจำที่สุดคนหนึ่งในวงการมวยสากล เขาทำได้อย่างไร อะไรคือจุดเปลี่ยนในชีวิตเขา และอะไรคือข้อบกพร่องร้ายแรงที่เกือบจะทำให้เขาล้มไม่เป็นท่า เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะวันนี้เราจะมาเปิดเผยทุกแง่มุมของชีวิตนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ยากลำบาก การต่อสู้กับอุปสรรคนานับการ ไปจนถึงวันที่เขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังชักรัส พลังจักระ พลังธรรมชาติ ที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้าไปทำงานกลับมานอน ก็หมดวันแล้ว หลายคนในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่า เราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ ทำอะไรก็ดูเลยเหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่า จักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกลับๆ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้าไปทำงาน กลับมานอน ก็หมดวันแล้ว หลายคนในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่าเราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ ทำอะไรก็ดู เหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่าจักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกลับๆ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งนะ อย่างในชีวิตของผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังชักราส พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจ ด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้าไปทำงาน กลับมานอนก็หมดวันแล้ว หลายคน ในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่าเราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ ทำอะไรก็ดู เหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่าจักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกลับๆ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งให้ ยิ่งในชีวิตของผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลุงชักราส พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้าไปทำงาน กลับมานอนก็หมดวันแล้ว หลายคนในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่าเราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิทำอะไรก็ดู เหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่าจักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกลับ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งให้ใหญ่ในชีวิตของผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพาลุงจักรัส พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้าไปทำงาน กลับมานอนก็หมดวันแล้ว หลายคนในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่าเราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบ ไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ ทำอะไรก็ดู เฮ้ย เหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่าจักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกลักๆ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งให้ ใหญ่ในชีวิตของผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลุงชักรัส พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้าไปทำงาน กลับมานอนก็หมดวันแล้ว หลายคนในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่า เราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบ ไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ ทำอะไรก็ดูเน้น เหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่าจักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกลับๆ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งง่าย ใหญ่ในชีวิตของผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องปะลุงชักรัส พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้าไปทำงาน กลับมานอนก็หมดวันแล้ว หลายคนในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่าเราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ ทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนที่ตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่าจักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกๆ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ใหญ่ในชีวิตของผม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พลังชักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ ค้นพบพลังที่ซ่อนเร้น และเรียนรู้วิธีการบำบัดกายใจ ด้วยพลังธรรมชาติอย่างแท้จริง เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดขัด เหนื่อยล้าไปหมด ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัส แค่ตื่นเช้า ไปทำงาน กลับมานอนก็หมดวันแล้ว หลายคนในวัยทำงานอย่างเราต้องแบกรับความคาดหวังมากมาย ทั้งจากตัวเอง จากเจ้านาย จากครอบครัว จนบางทีก็ลืมไปว่าเราเองก็ต้องการการดูแล ต้องการการเยียวยา ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมจมดิ่งอยู่กับความเครียดสะสม อาการปวดหัวเรื้อรัง ภูมิแพ้กำเริบไม่หยุดหย่อน แถมยังรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดพลาดไปเสียหมด ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค่อยๆ จมดิ่งลงไปในวังวนของความอ่อนล้า และความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ จนกระทั่งผมได้พบกับคำว่าจักระ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ว่ามันคืออะไร มันฟังดูแปลกๆ ลึกๆ แต่ด้วยความที่อยากจะหลุดพ้นจากสภาวะนั้น ผมจึงตัดสินใจเปิดใจศึกษา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ใหญ่ในชีวิตของผม และนี่คือบทสรุปเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของวลาดิเมียร์ คลิทช์โก พี่ชายเหล็กผู้เปลี่ยนโชคชะตาด้วยกำปั้นและความมุ่งมั่น หวังว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตนะครับ จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหนักหนาแค่ไหน ขอเพียงคุณไม่ยอมแพ้และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด คุณก็จะสามารถก้าวข้ามทุกสิ่งไปได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กีฬาแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง Sport Hist The World ของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณในทุกๆ สัปดาห์ และถ้าคุณมีความคิดเห็น หรืออยากให้เราเล่าเรื่องของนักกีฬาคนไหนอีก ลองคอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ เรายินดีที่จะนำทุกความคิดเห็นของท่านมาพัฒนาช่องของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ